สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้องอูล้องชานเนาะมื้อนี้อูจิพาทุกคนไปตลาดเนาะอูจิพาอ่าอูมากับแม่เด้อตอนนี้อูอยู่กลางทางเนาะนี่แม่อยู่หันนี่แม่จันอันนี้เป็นสวนหมากไม้เนาะสวนหมากไม้อูมื้อนี้อูกับแม่สิไปตลาดเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อวันที่สิบสามเป็นวันสงกรานต์แล้วเนาะเป็นวันปีใหม่ลาวละแต่ว่าพวกเฮาก็ยังบ่มีเสื้อนุ่งลิ้นปีใหม่เลย <laughs> แบบสองปีนะแม่เนาะบ่ได้ลิ้นปีเมอเนาะ
สิไปซื้อเสื้อวะนี่
เออ
ว่า
เออ
คิดว่าสิชวนแม่ไปตลาดซื่อๆไป
บ่ไปซื้อเสื้อ ไปซื้อเสื้ออีพ่อกับอีแม่แล้วก็เฮา
ว่า
เออ
โอ้ไป
<laughs> วันนี้สิพาทุกคนพาอีแม่ก็ไปซื้อเสื้อนะไปซื้อเสื้อนุ่งลิ้นปีใหม่ลาวแล้วก็แบบด้นๆเฮาได้อันปีหนึ่งมันมีเทื่อเดียวเนาะก็แบบอยากลิ้นม่วนๆเนาะเพราะปกติปีกายก็บ่ได้ลิ้นเนาะปีปีก่อนหั้นก็บ่ได้ลิ้นนะแม่เนาะแล้วก็ปีนี้ก็รู้สึกว่า
แม่น ชวนหมู่ลิ้นเนาะ
สถานการณ์เออสถานการณ์เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแล้วก็มีทางเขาเอ้ยอำมาลาเด้อที่อยู่หน้าเฮือนเหลือมีหมู่มีคู่มาแต่เวียงจันทน์ผู้เด้อกะมาหลายคนเนาะพวกเราก็เลยว่าสิพากันลิ้นบุญปีใหม่ลาวม่วนๆเนาะปีนี้เนาะก็สิถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือไปตลาดก่อนไปลอกซอกซื้อเสื้อก่อนสิว่าเสื้อแม่จันกับพ่อจ้อยนี่บ่ฮู้ว่าสิเอาโมดใดหาไปเบิ่งนำกันเนาะอู้ก็บ่ฮู้ว่าอู้สิเอาโมดใดไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นแนวเดิม
เอาคือกันโลดแหละสามคน
บ่แล้วบ่เอาเด้เฮาบ่เอาคือเออเฮาสิ
เออเอาแต่แม่ก็พอเนาะ
เออแต่แม่ก็พ่อคือกันอู้สินุ่งต่างหากอู้สินุ่งงามๆเซ็กซี่หน่อยหนึงหั้นนะ <laughs> พอลิ้นน้ำเนี่ยมันต้องม่วนๆเด้แล้วก็สิพาทุกคนอ่ะไปเบิ่งราคาเสื้อปีใหม่ลาวอยู่ตลาดล้องชานเนาะว่าราคาสิประมาณส่ำเด้อเดี๋ยวเราไปนำกันแล้วก็เลยไปเบิ่งตลาดแลงพร้อมนะแม่เนาะว่าสิมีอันเดอค่ายแด่ไปไปนำกันเลยนี่ทุกคนบ่ได้มาค่ายน้ำสารให้ทุกคนเบิ่งโดนโดนแล้วเนาะแล้วน้ำสารขึ้นจนท่วมจ้ะแม่
แม่น แม่น โอ้ยน้ำสารคือมันจะว่าอย่างน้อยเดียวนี่ซอดทั่ว
บ่ฮู้ว่าปีนี้เขาจะจัดดนตรีลงหาดนี่บ่
บ่ได้ยินข่าวเดี๋ยวเลยเนาะ
บ่ได้ยินข่าวเนาะ
แม่น
แต่ว่าตะกี้เขาบุญปีใหม่ลาวที่มีดนตรีด้วยนี่งามงามเดียวนี่
อืมก็หา
นี่ก็คือทางไปตลาดวัดแม่
ฮอดตลาดแล้ว
นี่งามบ่แม่
<laughs> มันเป็นเสื้อแขนยาวใส่
เอองามอยู่เดี๋ยวนี้ผืนเท่าไหร่สุดเท่าไหร่นี่น่ะ
ตัวนี้สองพันสองพันเก้าสิบห้า
สุดเป็นเก้าสิบห้าเสือ แค่นั้นอีเมียเป็นอะไรมาจับมึง
เออ
บ่คักเนาะ
อืม
บ่คักปานใด
มันเป็นแพรในเด้อเพราะว่า
อืมอันนี้ก็แผลคล้ายกัน
เออ คล้ายๆกัน
คันถ้ามันอ่อนเลยนี่เย็น
เออ อันนี้มันมันจะคือว่าอันนั้นเนาะ
อืม
เป็นแพรไทย
ไม่เป็นแผลไทยไปเบิ่งร้านอื่นก่อนเด้อไปเลือกหลายๆร้านก่อนไป
มาฮอดตอนละบ่อนซื้อเครื่อง
อ๋อมีแบบนี้เนี่ย
แม่เด้อ <laughs> อันนั้นเป็นอันเด้ออันนั้น
นุ่งก็ได้แต่ว่าแต่อีแม่สินุ่งแบบนี้ก็ได้
เบิ่งแม่จับเบิ่งดู
จับไหมอาจับเบิ่งได้เด้อ
<laughs>
นุ่งว่ะอยากได้เจ้าอยากได้เสื้อสิอยากได้เป็นตัวเสื้อเนาะไปไปเบิ่งมองใหม่มันบ่อันนั้นมันบ่มีลาย
สุดเท่าเดิมเป็นแบบนี้
ตัวนี้สุดเท่าไหร่
โตค่ะ ชุดห้าสิบปลายพัน
นุ่งนอนก็ได้เดะ
อือฮึ
<laughs> เย็นเนาะคือที่เย็น
ไปที่เดินทางห้าสิบแปดพันซื้อเครื่องซื้อปีใหม่ว่ะ
เอาไม่ยังกูดึงกันอยู่วันนี้
อะไรเด้อ
เบิ่งก่อนแม่
แล้วก็เนาะไป
อืม
ไปเบิ่งตลาดใหม่
งามก็เนาะ
งามอยู่ว่ะ
อืม
เอาสีเด้อสีนี้บ่งามเด้อดำนี่แพรเป็นอันนี้ได้ไหมแพรอ่อนๆเลย
อืมเพื่อนเท่าไหร่ฮะ
คือเท่าใดนี่นะ
สามสิบห้า
สามสิบห้าแม่มักสีเด้อนี่
ยังว่ารู้ว่าสีเดองามสีนี้คือ
สีเหลืองบ่คันสีดำแล้วคือ
แค่สีงามๆนะเพก็งาม
คันดำแล้วมันคือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปีใหม่แล้วเอาสีแบบเจิดๆหน่อยนึงไง
อืม
เลือกกับขาว
เอาตัวนี้บ่เนาะ
เอาลงมาเบิ่งแม่กำมึงแม่
หล่อเหรอ
นี่ก็อีพลอยนุ่ง
อืม
เอ็กซ์ แอล
ส่วนตัวไหนเราใส่เยอะ
อันนี้เยอะโพดติเอ็กซ์
เยอะโพด
แอล เยอะโพด
น้อยกว่านี้มีบ่
น้อยกว่านี้มีบ่
ลิ้นปีใหม่ก็ใส่เยอะๆก็แห้งคักโอ้มีเบอร์ L อย่างเบอร์อย่าง
นี่บ่เอ็กซ์แอล
เยอะโพดอันนี้นะ
เออเอาเอา L
เอา L ตัวนี้เออเอาตัว L ซะ
L รีบอ่ะเอา
ก็ เอ็กซ์ แอล คือกันโซนเสีย อืมเอาสีขาวนี่บ่แม่นเอาบ่แม่นตัวนี้ก็ยี่ซ้ำกันบ่เนาะ
อืมอันนั้นก็ของเจ้าอ่ะโอ้อันเดียวกันคิดว่าคนละเจ้าอีก
อุ้ยยังอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เออเอาอยู่ไหนอ่ะเพิ่น
ชุดโกโกวา
อันนี้แหละลูกกันอีนานะงามมัก
สุดเท่าเดิมก่อ
จาก
ชุดแอปเปิลนุ่งได้บ่
อยากโจร
โจรว่ะ
ไม่ซื้อให้มัน
อยากซื้อให้ให้มันเป็นตาแพง
อืมตายอยากซื้อให้
นี่แม่ตัวนี้นะสุดเท่าเดิมก่อ
เออถามเพิ่นก่อน
สีเหลืองได้มี เอ็กซ์ แอล มาเลย
อีกแอลหมดเลยว่ะอีกแอลก็เอาบ่แม่
โอ้ใหญ่โพดมันก็บ่งามกว่าลูก
อีกแอลหมดเลยเนาะเนี่ยเบอร์ L มีสีขาวไหม
ไปเลาะเบิ่งก่อนแม่ซั้นน่ะ
ไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
อืมบ่ได้แท้ค่อยมาเอา
เสียเข่าบ่มั่ง
อืมไปเลาะเบิ่งก่อนเด้อบ่มากก็จังซี่อั่นบ่มักมองหาเอ้ยสิมาเอาเอาเด้อ
เหลืองอันนี้สิ
ตัวก็ เอ็กซ์ แอล โกโกวานี่เท่าไหร่สุดหนึ่ง
ห้าห้า
ไปป้าสุดมงมีแต่สุดงามๆอืมอันนี้เป็นสุดมง <laughs> พ่อกับอีแม่ก็นุ่งสีเดียวชุดเดียวกันนะนุ่งซ้ำกันเบอร์ M พอดีอีแม่เบอร์นี้
พอดีพอแม่ละอันนี้
มันนุ่งโต
ขึ้นเท่าใดนี่
เพื่อนเท่าไหร่
สามสิบแปด
สามสิบแปด
ได้สามสิบห้าแฮะ
แต่ว่าอยากได้อันคือเป็นสีอันนั้นได้เนาะ
สีแดงๆเลยเนาะ
อืมมัน
นี่เด้เอาสีนี้เลย
สีนี้มืดโพดเว้ย
เบอร์ใหญ่ติอันนี้
บอบอบอมันก็เป็นเบอร์ S กับเบอร์ M
อืมตัวนี้งามอยู่เลย
งามเลยตัวนี้
ก็งาม งามกว่าตัวนี้
ฮะ
งามกว่าตัวนี้
อืมตัวนี้งามกว่าเนาะเสื้อเบอร์เดี๋ยวเบอร์
อืม อืม
X เบอร์เบอร์ S อีพ่อนุ่ง <laughs> เบอร์ M อีแม่นุ่งอืม
อืมเอาแนวนี้
รุ่นนี้บ่ได้เด้ว่ะ
ฮะได้สามสิบห้า
สามสิบห้าเป็นเจ็ดสิบ
เดี๋ยว
เจ็ดสิบเจ็ดสิบพันอันนี้ก็ฮานเจ้าเอ๋ยตัวนี้บ่แม่นติ
อันนี้เป็นฮันดาวี
อ๋อตัวนี้ดาวีว่ะ
เออเออ
ฮานนี่ได
เอออันนี้ฮันดาวี
โอ้ฮานนั้นเป็นฮานเจ้า
อืม
ดาวีเป็นหมู่เฮา
เราไปงานมามาเข้าฮะ
อ๋อ
ได้แล้ว
นี่ได้สุดปีใหม่ให้พ่อแม่จ้อยกับ แม่จันก็พอจ้อยว่าซื้อพอซื้อแม่ตัวเองก็บ่ซื้อ
มื้ออื่นมื้อเออเมื่อมื้อเมื่อจั่งค่อยไปนุ่งลอง
มือมือ มืออ่ะเดี๋ยวมืออื่นไปซักก่อนอู้ก็ได้สุดหนึงเนาะเดี๋ยวฮอตเงินแล้วจังสิให้ทุกคนเบิ่งเดี๋ยวตอนนี้มันเป็นตะเปิดเนาะว่าซื้อมันยุมันยะหลายโหดอันนี้ซื้อสุดให้แม่กับพ่อเนาะแล้วก็อันนี้เป็นสุดอู้ที่จะไว้นุ่งในงานเนาะไปวันนี้ไปเลาะตลาดเนาะแล้วนี่ วันนี้เราก็มาฮอดตลาดละ หลังจากไปนั้นมากับมานี้ ซื้อหน่อยเขาเปียกว่ะ กลับมาก่อนเนาะ
อืมไปพู้นก่อนเนาะ
อืม ตลาดยามแลง อันนี้ใกล้บ้านนะแม่
อืมใกล้บ้านเราเนี่ย
ใกล้บ้านเนาะอันนี้เนาะ
อืม อืม เอาเกลือเลี้ยงไก่อันนั้นนั่นอยู่เรือนนั่นนะ
อืม
เพราะนั้นมาหามาขายส่งกันโลนึงสามสิบแปดอะนะ
แม่นบ่ ก็ได้ค่ายเลยเนาะ
ได้ขายนะพ่อกัน เที่ยวแม่ว่ากันแอนเนี่ยมันซื้อตลอดนะ
เออ แม่นอ่ะ
เออ อันนี้เลี้ยงอันนี้มันเอาไก่ฟักไก่พันธุ์แต่ก็แม่นอยู่มันมีพ่อมีพ่อมาเฮ็ดเรือนให้ท่าให้มันก็ ข้ามศึกษาไว้
ลูกก็เว้าตอนพ่อมาเฮ็ดเฮือนพู้นแหล้ว
เออ ขายอันเด้อ
มักทั่วมักทั่วก็ของตัว ซื้อมักทั่วให้แม่ ค่อยพากลับมา ไป อ่า ซื้อสาลีบ่ อ่ะ
อิตาลี มัดเท่าไหร่
ห้าพัน
เรียกเอาแนวเดียว
สาลีต้ม
อืม
<laughs> นี่ ห้าพันกีบ อืม
นั้น
ไป มือมีคืออันอยากแนวอยากได้ก็มีบัดมือบ่มีก็บ่มีให้เนาะ
แม่น
ผักกูดงามงาม
โอ้แม่นี่สิได้ซื้อขิงไปปลูก
เอาแบบเด้อ
มัดเท่าใดนี่
ห้าพัน
อันนี้หว่า มันต่อกันแนวนี้หว่า
อืม
โดยมาหนึ่งนะคะ
เออ เบิ่งก่อนเด้อ
ใหญ่อยู่ดิ
เอาตัวนี้เนาะ
มัดห้าพันอืม ห้าพัน
แม่สิไปปลูกปลูกกินใบมันใส่ซุปผัก
หัวมันก็ได้กินสำหรับกู
แม่น กินปลูกหัวปี
นี่ห้าพัน ตลาดตอนนี้ก็คน มีคนอยู่แต่บ่หลาย
โดย
เมื่อเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
ไปเมื่อ
นี่น่ะคือไปส่งการกัน
นี่มาจากตลาดละนี่คือเสื้อที่ได้มาเนาะ
เรื่องบางลูกเสื้อน้องอู้หนน่ะ
อีล่าก็อีล่าก็ซอกขึ้นมันนะแม่แม่ขึ้นมันนั่นเยอะพอเด้อ
ได้อีพ่อกับอีแม่ก็บ่ได้ต่างกันพอบันเลย
อ๋อ
อ่ะจับดูจับดูจับ
เออ
เสื้อตลาดเก้าให้มันบอกตัวนี้ชื่ออะไร
นี่ตลาดอุ๊มานี่
เอามาถ่ายแม่ให้เด้อ
นี่เสื้อซื้อให้อีพ่อกับอีแม่
พอจ้อยอันนี้นะ
อืม เออเบิ่งดูเบอร์เด้อพ่อ
อันนี้เบอร์เอสเบอร์น้อย
เออเอาเบอร์เยอะเด้อพ่อ
สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย
คุณนะ อันอันเม็ด
<laughs>
ไอ
นะ
แม่จ้อยพ่อจัน
ตัวเดือด พอจ้อยนี่บูมีเสื้อนุ่งก็เลยซื้อมาเฮอนุ่งเอาตัวน้อยว่ะตัวเยอะตัวเยอะอะ
เอาตัวเยอะโอ้ย
อะ
โอ้ย
เสื้อคู่ปีใหม่เด้อโอ้ยกระยิบกระดุมมันออกดู
เออเอากระดุมออกก่อน
โอ้ยวิธีนุ่งเครื่องมันไม่ได้ใส่
เรื่องน้องอู้ วัน
อันนี้
กระดุม
นี้นะ
อันนี้เป็นของอูเด้อ
น้ำสามาลิ้นปีใหม่น้ำสาเด้อ
อินอยู่หน้าเพื่อนน้อยความน้องเขาเนาะ
พุ่นเหรอไอ้ล่าพุ่น
ลิ้นลิ้นเงินไอ้ล่าพุ่น
อ้าว
นี่ประมาณนี้ ป้า
ใช่เลย
โอ้มีการแก้กระดุมซุปตัวนี้เลย
เออ
เออ
เด้
เออเท่อยู่พอจอย
นี่
อู้ตายเลย
พอน้องอู้นี่เนาะยอมคือไปพริกเมื่อ
เออยอมอันนี้แม่เอาไว้สิเอาไว้ซักก่อน
เออไว้อืม
พอกูซักเลย
มีสักกะยาพอ
รุ่นนี้ ไอเสื้อนุ่งปีใหม่นะเพราะปีนี้มีเธอเรื่องเมื่อแล้วว่ากิ๊ก
เมื่อไปรักษา
กูกิ๊กมาอัพคลิปอ่ะให้คลิปมาหนึ่งมือนี่
เข้าวัดทำบุญ
<laughs> อันนี้เป็นสุดของน้องอู้เนาะ
ป้าน้ำพริกขึ้นมา
มืองาน
เจ้าบ่ไปวะสนะ
ไปจักหน่อยมืองานนี้ซีแต่งตัวแบบ
ได้เลย
แบ่งผมแล้วมัดจุกนะนี่เนาะแล้วก็
เอามา บ่เอา ก็ได้วะ
เอา
แล้วก็ซีใส่สุดนี้เนาะนี่อันนี้ซื้ออยู่ในราคาร้อยป่ายกว่าบาทเนาะบ่ได้แพงเนาะสุดแม่จันซื้ออยู่ประมาณร้อยหนึ่ง
เออ อืม เออ ร้อยร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งส่วนสุดน้องอู้ประมาณร้อย ประมาณร้อยแปดสิบบาทนี่แหละอันนี้ของพอจอยงามบ่พอ
งามแท้
งาม
โอ
ลูก้สาวซื้อให้งามเบิด
นี่
ถูกใจ
ถูกใจอีกกันวะ นี่ได้เครื่องแล้ว
อันนั้น เฮาสิป้าเครื่องไปแล้วเฮาสิย่างไปน้ำล่างเฮาอาบน้ำก่อน
นี่ปีใหม่ฟ้าใหม่กะซื้อเครื่องซื้อของปีใหม่นุ่งเนาะเป็นลายแบบสดชื่นแจ่มใสให้ชีวิตเฮาแบบ สดชื่นแจ่มใสคือปีใหม่ฮะนะ
แม่น
ขอให้พรลูกเด้อ ขอให้พรนี่อยู่นำลูกขอให้ลูกสมปรารถนาคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
<laughs> สาธุ สาธุ
พรจากเทพสังวานให้ลูกเด้อสา
สาธุ <laughs> เดี๋ยวจะว่า
ธุ
ป้าไปหาที่เอาเครื่องให้เยอะ
ไป นี่เนาะทุกคนเนาะแล้วมื้อนี้ก็ไปตลาดมาก็ได้ข้าวเปียกเนาะข้าวเปียกกับมักสลีเนาะมักสลีนี่เป็นอ่ะเป็นแบบมักไม้โปรดของแม่จันเลยก็คือต้องได้ซื้อกินตลอดเนาะ
เอาเลยเอาเลย
อ่ะทุกคนอ่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะมื้อนี้ก็ไปพาแม่พาแม่ไปซื้อเครื่องมาให้พ่อกับให้ตัวเองเนาะโอ้นำพ่อจอยใส่ป้าโกขนาดพ่อจอยคนโก <laughs> กะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปเด้ออย่าลืมเด้ออย่าลืมถ้าฟัง อี พี สองอย่าพอจอยเด้อชีวิตพอจอย <laughs> บ๊ายบาย
มาลองงองแงงชีวิตก็จ่อย